สวัสดีครับผมเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ผมบ๊อบมาเล่และคุณ Sueching วันนี้เราอยู่กันที่ห้อง
ค่ะ
Playroom ของเรา
เกมที่จะเล่นในวันนี้นะคะ เป็นเกมที่ปกติแล้วเวลาเราซื้อคอนโซลมาเนี่ย มันมักจะมีเกมที่แถมมา
อืม
แต่เกมเหล่านี้มันเหมือนกับเป็นจะเป็นอะไรที่คนไม่เคยสนใจเลยค่ะ
อืม ถูก
อืม ไม่เคยมีใครเปิดเล่นเพราะนึกว่ามันจะต้องไม่สนุกแน่
ถูก คือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะ จริงๆ PlayStation สี่เนี่ยเขาโฆษณาว่าแบบว่า
ๆค่ะ
ความสามารถในการเล่น Augmented Reality ของเขาอะ
อือหือ
คือเขาจริงจังมากเป็นทั้ง Vita ทั้ง พี เอส สี่ ใช่ไหมแต่ว่าส่วนมากคนซื้อมาอย่างเงี้ย ก็ไม่ซื้อกล้องมาด้วย
อืม
ซื้อมาก็เล่นเกมอย่างอื่นไปเลย แต่เรามีอันเนี้ยเราเรามีกล้อง
อ๋อ
ซึ่งอันละไม่กี่บาทหรอกจริงๆแล้วอะก็
ค่ะ ห้าบาทเลยอย่างนี้เนาะ
ไม่ตุ้ย <laughs> สองพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
แล้วก็มีเกมที่แบบว่าเล่นกันได้กับทั้งครอบครัว วันนี้เลยแบบมันไม่ค่อยมีคนเล่นก็ลองมาเล่นโชว์
อือหือ เราจะมาลองเล่นโชว์ให้ดูว่าเกมที่แถมมาก็สามารถเป็นเกมที่ดีได้
ชวนคุณ อ่า ใช่
อ่า บ๊อบมาเล่เชิญเลยค่ะ
ลุยเลยไหมอ่าฮะ นี่ นี
เฮ้
่
เราอยู่ในกล้อง
hello hello อันนี้คือมันเป็น โอ้โห ทุกอย่างพร้อม อ่ะ เราทำอะไรกันบ้างดี เรามา เรามาแนะนำกันก่อนว่าระบบ Augmented Reality ของเครื่อง Play สี่ เนี่ยมัน tracking อะไรได้ดีขนาดไหนเรามาลองทักทายกับ
อืม
เอ อาร์ Bot
เอ อาร์ Bot เหรอคะ
yes นี่เอ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
อาร์ Bot อ่าฮะ นี่ คนนี้ชื่ออาโซบิเขาก็จะมาส่ง
ว้ายบินออกมาได้ด้วย
ส่ง ส่ง เอ อาร์ Bot มาให้ในจอย นี่
อ๋อ ใส่ลูกสมุนเข้ามา
อ่า ลองฟังเสียง ตอนนี้เขาอยู่ใน
เฮ้ยมีเสียงอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ มันสั่นด้วยนะเขาดิ้นเขาดิ้นอยู่ข้างในเหมือนแบบมี
โอ
มีหุ่นอยู่ในจอย
้
อ่า
ตอนนี้ข้างในเราเป็นที่อยู่ของ เอ อาร์ Bots แล้ว
ใช่แล้ว ไหนลองมาดูกันหน่อย เข้าไปดูบ้าน เอ อาร์ Bot นี่ เอ อาร์ Bot อยู่ในจอย
<laughs> น่ารัก
เอ อาร์ Bot อยู่ในจอย ถ้าเราเขย่าจอย เออาร์
เหมือนหัว
Bot ก็เขย่า โอเค มา งั้นอยู่เราปลดปล่อยเขาออกมาจากบ้านของเขาก่อน
ด้วยพลังของเอ อาร์ Bot ที่สิงสถิตอยู่ใน
นี่
controller ดีดออกมาได้ด้วยอ่ะคุณ
นี่ ดีดออกมาได้ใช่
โอ้
เล่นกับเขาได้นะ อ่า นี่
เฮ้ย เล่นดีๆสิ
นี่เนี่ย
<laughs> บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย ฮัลโหล
บ๊ายบายตอบได้ด้วย
อ่า อ่า ลงไป ลงไป เดี๋ยวถ้าดีดไปเรื่อยๆ มันจะมีของเล่นออกมา
ชอบท่าดีดมาก
นี่นี่
อะไร โอ้ยนี่มันตัวจากไอ้นี่นี่นา
Sackboy ใช่ Little Big Planet
<laughs> น่ารัก
Sackboy นี่วงแตกเลย
ทำอะไรได้บ้างคะ
ก็เตะไปเตะมาได้
อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเดินไป
อ้าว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 เออ เออ โอ้ย
เอ้า
ทำไมคุณใจร้ายอย่างนี้
เตะไปโดนหน้าจอซะอย่างนั้น
<laughs> อ่ะอ่ะนี่อาโซบิบอกว่าถ้ามันวุ่นวายมาก เราสามารถเก็บ เก็บเขากลับบ้านได้ เอ้า อีกแล้ว
โอ้
อ่าอ่าโอเค ให้คุณ Sueching ดูดเขากลับมาด้วยกันคลิกคลิกแท็กแท็บคลิกลงไปมันจะเป็น
ทำยังไงคะ
เป็น เป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นนั่น ดูด ดูดดูด
โอ้ย
ดูด
เท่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 
อ่าอ่าอ่า
กลับมาลูกกลับมา
อ่า
กลับบ้าน
ยังยังยังโอเค
เจอตัวหนึ่ง โอเค
เรียบร้อย คราวนี้ห้องเราก็สะอาดเอี่ยม
อ่ะ ทุกตัวกลับมาอยู่ในนี้แล้วนะคะ
อ่า
โอเค ต่อกัน
เรามานี่เลยดีกว่า มีเกมที่แบบว่าแถมมาฟรีๆ
เมื่อกี้ถือเป็นเกมไหม
เมื่อกี้ถือเป็นของเล่นมากกว่าผมว่ามันเป็นของเล่นแบบเล่นเพลินๆแต่ตอนนี้เป็นเกม
อืม ค่ะ
เกมเลย จริงๆมีอยู่หลายเกมเขาให้โหลดฟรีหมดเลยนะอันนี้ผมก็เพิ่งโหลดเติมเข้ามา Ninja Bot แต่ไว้วันหลัง
โอเค
วันนี้เราเวลาน้อย
วันนี้เป็นเกมอะไรก่อนดี
เรามาเล่น Air Hockey กันดีกว่า
อ่าแอร์ฮอกกี้ชอบชอบชอบ
เอ อาร์ Hockey อ่า อ่าฮะอ่าคุณ Sueching หยิบอาวุธเลยครับ
พร้อม
นี่
Welcome to โอเค
อ้าวโทษที
ขอโทษกำลังอ่านอยู่
โทษทีโทษที
<laughs> ดูคิวกันหน่อย
อ่า อ่าวิธีการเริ่มขึ้นมาก็นี่เราต้องสไลด์ trackpad ขึ้นไปพร้อมกันสองคนปึ๊บอ้าว
โอเค เฮ้ยไม่พร้อมเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสอง แวบนี่ตารางกระดานเรามาแล้วนี่
อ๋อ
คือด้วยอ่าเราสามารถบิดจอยเพื่อให้มันงอไปตาม จอยของเราได้แต่วิธีเล่นก็คือเราต้องใช้ trackpad นี้ในการเลื่อนไม้ไม้ของเรา
โอเค
อ่าฮะ
คือแอร์ฮอกกี้ก็คือการที่เราสองคนก็จะมีเป็น ไม้ฮอกกี้เหรอ แล้วก็จะต้องแบบว่าส่ง
ใช่ ดีดลูกบอลเข้าไป คุณต้องป้องกันให้ได้
โอเค
อ่า โดยวิธีการคือสมมติผมตอนนี้ผมเป็นฝ่ายเสิร์ฟการเสิร์ฟก็คือต้องคลิกคลิก
อ่ะฮะ
trackpad นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลุยเลยแล้วกันพร้อมยัง
เรามีหน้าที่แค่รอตั้งรับนะด้วยการถูไปถูมา
ใช่ตอนนี้ อ่าคุณพร้อมหรือยัง
โอเค จัดมา
ไปแล้วนะอ่า
แต่อย่าแรง อ่า
อ่า
เอ้ย มันบังคับยากกว่าที่คิด
อ่ะ
เฮ้ย คุณน่ะได้ซ้อมมาแล้วไง เอาไปเลย
เออ
เฮ้ย อย่าลุกเล่นดิ
เอาเอาเอา
<laughs> หนึ่งต่อหนึ่ง
อืมมามา อุ้ยโหเอ้ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำไมคุณ ไม่ธรรมดาเนี่ย มันยืดให้ได้ด้วยยืดได้ด้วยยืดได้ยืดได้อ่ะยืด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 
เอายืดได้ด้วยเหรอเอายืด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 
เอา มา
นะคะ
เอ้ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ยตอนเราเล่นไปถึงคะแนนเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ย ใกล้แล้วนี่คือเป็น break point แล้วเราต้องมาตัดสินกันด้วยอันนี้ถ้าเกิดผมชนะผมก็ชนะเลย
โอเค ยืด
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 เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอ้ยเอ้ย
เอ้ยมันต้องมีลูกเล่นมันต้องสไลด์ยังไงเอ้ยแพ้
เอ้ย ชนะ Sueching
เฮ้ยแต่ว่าแค่สองลูกเองอะสำหรับการที่แบบว่าเราเป็นมือใหม่
อืม นี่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 ผมเขา
ไม่นะสปอตไลท์ต้องมาทางนี้สิ
นี่เขาให้แชมเปญผม
โอ้โห
ผมชนะผมก็ต้องได้ฉลอง ด้วยการเขย่าแชมเปญ
แล้วดื่มยังไงคะ ถ้าเขย่าคุณแบบ
นี่แน่
เอ้ยเก่งอะ อย่า
นี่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 ผมผู้ชนะได้ฉลองแชมเปญ
ดูร่าเริง เออสนุกอ่ะสนุกสนุกสนุกจริงๆด้วยนะไม่นึกว่าเกมแบบง่ายๆอย่างนี้เนาะ
อ่า อ่า คือความจริงอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเล่นมาแบบเราสร้างกติกาด้วยกันแบบ
อืม อือหือ
ถ้าคุณแพ้คุณจะต้องทำอะไรอย่างนี้แล้วก็
เออืเต้นรอบกองไฟอะไรแบบนี้เหรอ
อ ม <laughs> อ่าโอเค
เออสนุกนี่คือแอร์ฮอกกี้นะคะที่เล่นไปเมื่อกี้
นี่คือแอร์ฮอกกี้แต่นินจาบอทไม่รู้เราจะมีเวลาพอไหมอ่ะ
อ่ะลองดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอะไรขึ้น
มันเกี่ยวกับการเล่นเกมเหรอคะใช่รองเท้าหลุด
อ่ะคุณคุณลองคุณลองดีดดีด ดีดนี่นินจาของคุณ
โอ้ยน่ารักมาอยู่ด้วยกัน
ของผมของผมได้ไหมของผมได้นี่แปลงร่างเป็นนินจา นี่ อันนี้ผมไม่เคยเล่นกับใครเท่าไหร่นะ
เราแค่เรียกน้ำย่อยให้คุณผู้ชมไปก่อนว่ามันมีเกมนี้อยู่ด้วยอืม
อ่า อ่าอ๋อ นี่ โอเค โอเค ผม ผมซ้อมมาบ้างนิดหน่อย เราต้องบังคับด้วยการเอียงจอย เก็บเหรียญ
เฮ้ยมาริโอนี่นะ
อ่าอ่า เก็บเหรียญเก็บเหรียญเรามา
แต่มันแทนที่จะเป็น side scrolling
แข่ง แข่งกันเก็บเหรียญ หรือว่าช่วยกันไม่รู้
ไม่แล้วมันแกล้งกันได้ป่ะคืออยากรู้แค่นี้
เหมือนไม่ได้นะ
ลองดูนะ
อ๋อ แต่ถ้า ถ้าเราตวัด trackpad นี่เราเป็นการโยนดาวกระจาย
โยนใส่กันใช่ไหมคะ
นี่กระโดด กระโดดคือต้องคุณคุณก็กระ
กระโดดยังไงกระโดดยังไง
กระตุกจอยขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อกระตุกกระตุกตัวเองใช่ไหม
เออ เอ้ย
กระตุกจอยเอ้ย
กระตุกจอย กระตุกจอย นี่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 ไงมีศัตรูมีศัตรู
อ๋อเรามีศัตรูแสดงว่าเราช่วยกัน
อ่า โอเค
ยิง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  trackpad จะพังไหมคะ
เขาน่าจะออกแบบมาให้รับ
ถูซะขนาดนี้
รับได้นะ
ไม่รู้แหละข้างหน้าไม่มีอะไรแต่ก็ยิงแล้วยิงอย่างเดียว
เรายิงอย่างเดียวเลยเรายิงกันรัวมาก กระโดด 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 เอว
เออ
<laughs> ไม่ได้เหรียญเลย
หนึ่งสองสาม
เอว ไม่ได้เหรียญเลยของผมสีน้ำเงินนะ
โดนอีกเลย เอ้า
<laughs> ลบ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 คุณวิ่งเร็วมาก
เฮ้ย หลบเร็วค่ะ
<laughs>
เกิดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ลบ ลบลบลบ
เฮ้ย
เอ้า <laughs> นั่นบอส ยิงยิงอย่างเดียว
โอ้โห
ยิงอย่างเดียว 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 yes
เนี่ย
yes เมื่อยไหม
เมื่อย กลัว trackpad พังมาก
<laughs> หอบไปทีเดียว แน่
เย
เอาของอะไรมาให้เรา
้ อ๋อเขามีแบบการบอกว่าตายแล้วเขินแน่เลยอ่ะเราต้องได้น้อยแน่ๆเลย
อ๋อแข่งกัน ได้ได้กี่เขตได้กี่เหรียญ
เราเก็บกันมากขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ่า นี่เรารวยแล้ว
เย
เรารวยแล้ว
้
เย่เย่
วู้
เย่
เอาเงินไปซื้ออะไรดีอะ
เอาเงิน เราก็ต้องอยู่ในนี้ตลอดไปถึงจะได้
<laughs>
<laughs> โอเค
เป็นมหาเศรษฐีโอเค
โอเค มา เรามาลากันด้วยน้อง
อ่ะ
เอ อาร์ Bot แล้วกันเนาะ
โอเค
เร็ว มาล่ำลาคุณผู้ชมกันไปพร้อมๆกับ
น่ารั
เอ อาร์ Bot
ก
อ่า สำหรับวันนี้ครับช่วงเพลย์เวลาเราน้อยเสียดายมาก
ค่ะ
ก็ได้รับความสนุกกันไปพอสมควรนะครับ
ใครมี PlayStation สี่ ก็อย่าลืมนะคะว่าต้องแวะเข้ามาเล่นเกมเหล่านี้ด้วย
อืม เรามาลากันไปพร้อมๆกับน้องๆ เอ อาร์ Bot กันนะครับบ๊ายบาย
ยังไงดีคะ อ่ะบ๊ายบายได้เลยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนักบ๊ายบาย
บ๊ายบายเหรอ
บ๊ายบาย
เราบ๊ายบายเหรอ
เอาให้ติดจอเลยว่า
เออ เออ